กดไปมิดไม้หนึ่งฉาก สำหรับเสียโน กลับมาเจอเจอกันใหม่นะครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน แล้วก็ คณะพระเอก สุดหล่อของผมครับ เสียนุเสียเวย เสียนัทรวมไปถึงหมอลำเสิร์ตครับ เถ้าแก่ใหญ่ใจสปอร์ต เป็นไง
พ่อไปนี่
มิดไม่เลยดิ
พ่อไปนี่
เขาเอาไมโครมาแต่งทางไหม เขาเอาไมโครมาแต่งทางไหมเดี๋ยวเขาจัดการจัดการให้ หน้างานโหดมากครับ ที่นี่ตำบลตะโกห้วยลาดบุรีรัมย์
นะ
ต้องบอกเลยว่า ติดดาวได้เลยครับถนนหนทางเนี่ย สำหรับความมันนั้นติดดาวแต่ว่าหกล้อมานี่ติดไข่ครับ ไข่ติด SANYsy สองหนึ่งห้า ซี ครับ ของทางด้านป๋าพด
ตามในในคนที่ว่าประมาณ สามคนก็ประมาณสาม สามร้อยก็มา เอาอันนี้
นี่เป็นบรรยากาศช่วง ใกล้จะปิดงานนะครับ
แต่อันนี้มันไม่ถึงร้อยนะขาด เด็กออกเก้าเก้า
หมดไปกี่เล่มแล้วแม่
สาม
สามเล่ม
เอ่อสามเล่มกับไอ้นี่
ไอ้ไอ้นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ สี่สิบแปด
โอ้สามร้อยสี่สิบแปดแล้ว
ไอ้นี่ไม่ถึงร้อยหรอกขาดหนึ่ง ที่เล็กศูนย์ออกหนึ่งที่เก้าเก้า
ต่อไปแม่อย่าขีกเลขศูนย์เนอะมันจะไม่ครบร้อยเด้
ที่เล็กศูนย์ออก
<laughs>
ต้อง ไอ้นี่ไม่ใส่
คน คนทำตั๋วมันก็ไม่ทำ ศูนย์หนึ่งไปถึงหนึ่งร้อยเนาะทำไมไม่ต้องทำศูนย์ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเนาะ <laughs>
เลขสามตัวมันเลขมันหลาย
ฮะ
เลขสามตัวมันเลขหลาย มันเต็มจอเออ
เขาเลย เดี๋ยวได้ปตีพิมพ์มาต่ออ๋อ
แมนเลยตีพิมพ์
ได้เอาศูนย์ศูนย์แทน
แมนเลยได้เลขสองตัวมันจังพอดี
อืมเออนี่
เข้าใจ จบ
นี่นี่ ข้อข้อสงสัยนี้เออพอพอฟังไหนพอฟังไหน
บางคุณหมู หมูกับอันนั้นง้อมันเหรอ
นี่ยัง
บางคุณ
บางคน วันนี้คัดสรรแต่รถหล่อๆมาเลย งานโหดๆแบบนี้มันต้อง มันต้องเอาพวกรุ่นคุณปู่มาด้วยเสียโน มันต้องเอาคัดคุณปู่มาด้วย เอาคุณปู่มาไป เวลาออกจากบ่อปั๊บดันตูดตั้งแต่โน่นถึงนี่เลยนะ มันถึงจะมีสีสัน แบบนี้ มันมีแต่คันแรงๆไง มันก็เลยไม่รู้จะจะดันตูดใครนะ
เดี๋ยวเกี่ยวเลยคนละสองเกี่ยว
ซ่อมทางอยู่ครับ เว้ยคนขับชื่ออะไรเว้ย ฮะ เหลือง เอิ้นว่าจังไหน
เหลือง
เสียเหลืองบ่ เอาเสียเหลืองก็เสียเหลืองครับ ป๋าเหลืองก็ได้ <laughs> กำลังซ่อมทางอยู่ ป๋าเอาขี้โคลนไว้ให้เสียโน้สักกองหน่อยป๋า <laughs>
เนี่ยพัก
ไปเปลี่ยนแล้วบอกมาหมดเบิกสองพันเลย
แหนบเจ้าหักสิ
เออ
อ้าวเรียบร้อยไปแล้วแหนบหักหนึ่งตัว
เดี๋ยวย่างเอาย่าง
หักอยู่งานนี่สิ
อยู่นี่ละ
โอ้ได้ค่าแหนบหรือยังล่ะ
เอา
ได้แล้ว
ได้แล้วสิ
มันสองพันกว่าบาท
เขาไปเปลี่ยนโครงหน้าใหม่พร้อม
เปลี่ยนโชคอีกค้าโชคได้ไป ค้าเราได้ไป
ผมผมก็บอกมันไหมตั้งหมูไปไหม บอกสิ
สร้างอย่าง
ซื้อหมู ซื้อหมูไปย่าง
เดี๋ยวโอ้ยเฮาจังข่อยพาไปก็ได้ดอกกระสัง
บ้านนี้ก็ไป
มันบ่ไปดอกมันยากลูกน้อย
ไป
เอาเจ้าโทษที่ละท่านน่ะ
ผมก็ไปนี่ผมก็จะได้ถอดแหนบ
เออนั่นนะ
เนี่ยไม่ถอด ถอดแหนบ
โทรเลยข่อยผ่านมาข่อยเห็นมันอยู่ข่อยบีบแต่ให้มันอยู่ เดี๋ยวเสียโทรจะโทรหาเท่าแก่แม็กนะครับ เท่าแก่ทีมงาน สอจริตลำหรือว่า ทีมงานสายมันกระสังเดิมนะครับตั้งแต่สมัยผมยังขับหกล้ออยู่ ช่วงนี้หยุดแล้วไม่ขับแล้ว เดี๋ยวก็ให้เวลาช่วงนี้ครับ เผาไปกับการทำถนนของ อ่า เสียเหลือง นะครับ SANYsy สองหนึ่งห้า ซี ก็ขอยุติเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถนนได้ที่เมื่อไหร่เราจะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ